สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาทำเมนูผัดกะเพราหมูกรอบวุ้นเส้นราดข้าวกันนะคะ ก่อนที่จะรับชมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมหั่นหมูกรอบเตรียมไว้ก่อนเลยค่ะ อือหือ เสียงกรอบน่ากินมากเลยค่ะท่านผู้ชม หั่นหมูกรอบเสร็จแล้วเราก็จะมาตั้งกระทะกันเลยนะคะ ใส่น้ำซุปลงในกระทะเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่พริกลงไปก่อนเลยค่ะ ตามด้วยซอสหอยนะคะ แล้วก็น้ำมันกระเทียมเจียวค่ะ น้ำปลานะคะ ซอสปรุงรสค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำเล็กน้อยเพื่อเพิ่มสีสันนะคะ ชูรสค่ะ น้ำตาลนะคะ แล้วเราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไปแล้วเราก็จะผัดให้เข้ากันเลยนะคะ ผัดให้เครื่องปรุงเข้ากันเลยค่ะ โคเลโคเลเลยค่ะ อือหือ หอมใบกะเพรามากเลยค่ะ อยากให้ท่านผู้ชมได้กลิ่นด้วยเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ ผัดวุ้นเส้นให้เข้ากับน้ำกะเพราเลยนะคะ ผัดวุ้นเส้นให้สุกดีเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่หมูกรอบที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ ใส่หมูกรอบลงไปแล้วเราก็จะผัดให้เข้ากันเลยค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะ ที่เราจะต้องปรุงรสให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยใส่หมูกรอบลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จะทำให้หมูกรอบของเรายังกรอบอยู่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูผัดกะเพราหมูกรอบวุ้นเส้นนะคะ ต่อไปเราก็จะไปตักข้าวสวยร้อนๆมาเลยค่ะ ว้าว น่าทานมากเลยค่ะ แล้วเราก็จะตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ทำทานง่ายๆที่บ้านได้เลยนะคะ อือหือ เห็นแล้วรู้สึกหิวขึ้นมาทันทีเลยค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ